พระนางพระแม่เจ้าพระมารดาราชเฮย แม่พระมิ่งขวัญประชาแซ่ซ้อง แห่งไทยทั่วพาราฉลองศก ชาติเทิดพระเกียรติก้อง ราชภัฏน้อมสดุดี ราชภัฏสารคามขอพระราชทาน พระราชอนุญาตการเฉลิมศรี อ่านบทอศิรวาทสดุดี องค์พระแม่จักรีศรีชาติไทย ถึง 12 สิงหาปี 59 แม่พระเจ้าสิริกิติ์อดิศัย เฉลิมพระชนมพรรษามหาชัย 84 พรรษาไทยฉลองวาน สำนึกในพระมหากรุณา ที่คุณพาทวยไทยเกษมสัน ใต้ร่มพระบารมีราชลาน พระโศกซ้องประสานถวายพระพร น้ำท่วมอยู่ที่ไหนไกลหรือใกล้ ถุงพระราชทานให้อดิศร ถึงมือราชก่อนใครๆในดินดอน คลายทุกผ่อนราชซึ้งพระกรุณา อัคคีภัยวาตภัยทรงช่วยเหลือ ทรงกูลเกื้อราชผู้อนาถา หมื่นโครงการต่างๆพระมารดา ล้วนสร้างสุขประชาพาร่มเย็น ทรงชราภาพแล้วพระแก้วแม่ พระดวงแดอ่อนล้าดังที่เห็น เกือบ100 ปีทรงผ่อนทุกข์ ผ่อนลำเค็ญ ผ่อนยากเข็นชาวประชาพาสุขใจ ขออัญเชิญพระสยามเทวาธิราช บูรพกษัตริย์ชาติอดิศัย ทรงรวมพระบารมีอวยพระพรชัย แด่องค์พระแม่ไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในนามผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงาน เจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการ RMU Channel กับผมพีรพจน์ยอดยิ่ง พร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 นะครับ ซึ่งเราสองคนจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะช่วงนี้มาติดตามชมข่าวแรกกันนะคะ ศาลจังหวัดมหาสารคามร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดโครงการศาลยุติธรรมเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมเธียเตอร์อาคาร 34 มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามศาลจังหวัดมหาสารคามร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดโครงการศาลยุติธรรมเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยมีรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการและมีนายสราวุธยงใจยุทธผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานและในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายบุญธรรมวิเศษลาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดมหาสารคามบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดให้โทษการดำเนินคดีในศาลจังหวัดมหาสารคามและนายธารินปัญญาโพธิคุณผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดมหาสารคามร่วมบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง กฎหมายครอบครัวและความผิดทางอาญา นางปราณีตขาวอ่อนผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าโครงการที่จัดขึ้นดังกล่าวเป็นแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรมพุทธศักราช 2557 ถึง 2560 โดยมีพันธกิจในการเสริมสร้างความรู้แก่ประชาชนด้านกฎหมาย การเสริมสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้กฎหมาย และอำนวยความยุติธรรมของศาลยุติธรรม ที่มีมาตรฐานระดับสากล อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายให้แก่นักศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้มีนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เข้าร่วมจำนวนกว่า 300 คนค่ะ
ก็นึกไปถึง รถมอเตอร์ไซค์ นะ น้องๆหลายคนเนี่ยในที่นี้
ไปต่อกันที่โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสายสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกันบ้างนะครับ โดยทางกองบริหารงานบุคคลได้จัดหลักสูตรอบรมการประสานงานแบบ 360 องศา ทั้งนี้เพื่อให้ประสิทธิภาพของการประสานงานมีเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ห้องประชุม1คณะวิทยาการจัดการ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี นางลำดวนดวงคมทาผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล ได้จัดอบรมในหลักสูตร การพัฒนาศิลปะการประสานแบบ 360 องศา เพื่อพัฒนาสมรรถนะและศักยภาพสายสนับสนุนวิชาการ ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะต่างๆ ในการปรับปรุงหรือเปลี่ยนวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการวิจัยเพื่อสร้างรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากร ให้ตรงกับความต้องการ หรือประเด็นที่เห็นว่าต้องการปรับให้ดีขึ้นครับ จากข้อมูลการวิจัยพบว่าบุคลากรสายสนับสนุนมีความต้องการที่จะพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะด้านการพัฒนาศิลปะการประสานงานแบบ 360 องศา ให้สามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพ นำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จ และบรรลุเป้าหมาย และสามารถพัฒนาตนเองให้เกิดความก้าวหน้าในสายอาชีพได้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์จำนงผลบุญ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เพื่อให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย และมาตรฐานการปฏิบัติงานขององค์กรเป็นหลัก ทั้งนี้มีตัวแทนของหน่วยงาน คณะ ศูนย์ สำนัก กอง เข้าร่วมการอบรมกว่า 100 คนครับ
ช่วงนี้มาติดตามชมข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะเป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงานสัมมนาทางวิชาการ 40 ปีมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ระดับชาติและนานาชาตินะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ ที่อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ในการนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ก็ติดต่อประสานงานไปทางด้านของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เลยค่ะ
ครับจากเรื่องของการสัมมนาวิชาการนะครับมาที่ข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์ มาจากสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับรวมไปถึงนักศึกษาคณาจารย์บุคลากรรวมไปถึงคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในการเปิดบ้านปลาบู่ชุมชนคนต้นแบบการใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยในงานนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านดร.โชคชัยเดชอมรทันผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานนะครับซึ่งงานก็จะจัดขึ้นณบ้านปลาบู่ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยเริ่มต้นตั้งแต่เวลา
ค่ะ อืม
8:30 น.เป็นต้นไปนะครับและจะมีพิธีเปิดในระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยท่านดร.โชคชัยเดชอมรทันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานนะครับท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นผู้กล่าวรายงานและในการศรีบุญลือในอำเภอวาปีปทุมเป็นผู้กล่าวต้อนรับนะครับและหลังจากนั้นครับก็จะมีพิธีบายสีสู่ขวัญนะครับเรียกว่าเป็นพิธีผูกขวัญสายสัมพันธ์คนต้นแบบครับและมีการแสดงวงโปงลางอีสานนะครับชื่อวงสืบอีสานนะครับและในช่วง
อืม ค่ะ
10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับก็จะมีการจัดกิจกรรมซุ้มของดีมากมายนะครับที่เป็นของดีของจังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับของดีพื้นบ้านที่เป็นของที่เกี่ยวข้องกับโอท็อปแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มของดีคุ้มตะวันลับฟ้าคุ้มเหนือพัฒนาคุ้มโรงเรียนเกษตรกรนะครับซุ้มธุรกิจผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติรวมไปถึงซุ้มของดีโพงามซุ้มของดีดอกไม้และซุ้มตลาดสีเขียวนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมก็จะมีเรื่อยไปตลอดทั้งวันนะครับไปจนถึงวันที่ขออภัยครับไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 15 สิงหาคม 2559 หลังจากวันแม่พอดีเลยนะครับเปิดมาปุ๊บก็มีกิจกรรมดีๆเปิดบ้านปลาบู่นะครับท่านใดที่สนใจก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ และนี่ก็คือความน่าสนใจค่ะ ที่ทางทีมข่าว RMU Channel นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันทัดดาวดวงจันทร์โชติพร้อมทั้งท่านอาจารย์พีรพจน์ยอดยิ่ง และทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด นามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน